ต้อกระจกเป็นเฉพาะคนสูงอายุใช่หรือเปล่า ต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ค่ะ หมอลูกเกดเนี่ยนะคะ เจอมาเยอะเลย บางคนอายุแค่ 30-40 นะ แต่ว่าออกแดดเยอะ ตากแดดบ่อยนะ ไม่ใส่แว่นตากันแดด หรือว่าเชื่อมเหล็กบ่อยนะคะ พวกนี้เป็นปัจจัยที่ทำให้ต้อกระจกเป็นเร็วขึ้นนะ บางคนเนี่ย 35 เนี่ยต้อกระจกมาแล้วก็มี นอกจากนี้นะคะ คนที่มีอะไรมากระทบกระแทกตาบ่อยๆนะ เช่นแบบชกมวยใช่ไหม แล้วมันกระแทกตาบ่อย พวกเนี้ยเลนส์ตามันจะเสื่อมไว เป็นต้อกระจกก่อนวัยได้เหมือนกัน อีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็คือคนที่มีพันธุกรรมเป็นต้อกระจกแต่กำเนิดนะ แต่อันนี้เขาจะเป็นเด็กๆเลย คือเห็นเลยว่าเลนส์ตามันขุ่นตั้งแต่เกิด รวมไปถึงเด็กบางคนนะคะ เขามีการติดเชื้อตั้งแต่ในท้องคุณแม่นะ ทำให้ต้อกระจกเนี่ยก็เป็นตั้งแต่อยู่ในท้องเลย ออกมาปุ๊บก็เห็นปั๊บนะคะ อีกเคสที่แปลกนะคะ ก็คือเป็นกลุ่มคุณหมอ คือในคุณหมอโรคหัวใจนะคะ เขาจะมีสาขาหนึ่งที่จะต้องทำการสวนหัวใจ แล้วก็มีการฉีดสีเนาะ มีคุณหมอในกลุ่มนี้หลายๆท่านนะคะ เขาเป็นต้อกระจกก่อนวัยอันควร แล้วก็ชอบเป็นทั้งสองตาเลยนะ ดังนั้นต้องบอกเลยว่ารังสีเนี่ยก็มีผลทำให้ต้อกระจกเป็นเร็ว ดังนั้นถ้าคุณไม่อยากเป็นต้อกระจกเร็วนะคะ ยังไงอย่าลืมหลีกเลี่ยงแสงแดด ใส่แว่นตากันแดดสม่ำเสมอ และอย่าให้อะไรมากระทบกระแทกตา ถ้าทำงานเชื่อมเหล็กหรือตัดหญ้าก็ใส่แว่นด้วยนะคะ ด้วยความห่วงใยจากเลสิคหมอลูกเกดค่ะ